สาขาวิชาการบริหารและพัฒนาการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ระดับปริญญาโท ห้อง 3 ขอนำเสนอ The Five Levels of Leadership ภาวะผู้นำระดับที่ 5 ตามกรอบแนวคิดของจอห์น ซี แม็กซ์เวลล์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาพรบุญล่า นิสิตปริญญาโทสาขาบริหาร และพัฒนาการศึกษา มีประเด็นด้านภาวะผู้นำที่น่าสนใจมานำเสนอ นั่นคือ ภาวะผู้นำระดับสูงสุด ตามแนวคิดของจอห์น แม็กเวลล์จากหนังสือ The Five Level of Leadership ซึ่งอธิบายเส้นทางการพัฒนาภาวะผู้นำตั้งแต่ระดับเริ่มต้นจนถึงระดับที่ 5 ซึ่งถือเป็นระดับสูงสุดของการเป็นผู้นำอย่างสมบูรณ์ เป็นระดับของผู้นำที่ไม่เพียงบริหารงานให้สำเร็จ แต่ผู้นำระดับนี้สามารถสร้างผู้นำรุ่นต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง และสร้างคุณค่าให้แก่องค์กรและสังคมได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวสำหรับข้อดีของภาวะผู้นำระดับสูงสุด สามารถสรุปได้เป็น3ประการดังนี้ค่ะ ประการที่ 1 ค่ะ ภาวะผู้นำระดับสูงสุดช่วยยกระดับองค์กรให้ก้าวสู่ความเป็นองค์กรชั้นนำ ผู้นำระดับนี้สามารถสร้างอิทธิพลและแรงบันดาลใจทั้งภายในและภายนอกองค์กร ส่งเสริมการพัฒนาระบบงานและบุคลากรอย่างเป็นรูปธรรมนำไปสู่ความมั่นคงและความยั่งยืนขององค์กรค่ะ ประการที่ 2 ค่ะ ผู้นำระดับสูงสุดสามารถสร้างคุณค่าและสิ่งดีงามที่ถ่ายทอดไปสู่คนรุ่นหลัง ไม่ยึดติดกับชื่อเสียงส่วนบุคคล แต่ให้ความสำคัญกับการสร้างหลักการ วัฒนธรรม และแนวคิดที่ยั่งยืน พร้อมทั้งส่งเสริมการทำงานเป็นทีม และการมีส่วนร่วมของบุคลากรค่ะ ประการที่ 3 ค่ะ ภาวะผู้นำระดับสูงสุด ช่วยขยายขอบเขต และผลกระทบของการเป็นผู้นำให้กว้างไกลในระยะยาว โดยวางรากฐานองค์กรบนพื้นฐานของความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์และความไว้วางใจซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตามค่ะ แม้ภาวะผู้นำระดับสูงสุดจะมีคุณค่าและพลังอย่างยิ่ง แต่ก็มีข้อเสียที่ผู้นำควรตระหนักเช่นกัน ซึ่งสรุปได้ 3 ประการดังนี้ค่ะ ประการแรกค่ะ การอยู่ในระดับสูงสุดอาจทำให้ผู้นำเกิดความพึงพอใจในความสำเร็จ และหยุดพัฒนาตนเอง หากมองว่าตนถึงจุดสูงสุดแล้ว อาจทำให้การเรียนรู้และการเติบโตหยุดชะงักได้ค่ะ ประการที่ 2 ค่ะ การได้รับคำยกย่องอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้ผู้นำหลงเชื่อในคำสรรเสริญ ขาดการเปิดรับข้อเสนอแนะที่จำเป็นต่อการพัฒนา ซึ่งอาจส่งผลต่อประสิทธิภาพในการบริหารงานระยะยาว ทั้งนี้ภาวะผู้นำระดับนี้ต้องอาศัยเวลาประสบการณ์ และประการสุดท้ายค่ะ การอยู่ในจุดสูงสุดอาจทำให้ผู้นำหลงลืมเป้าหมายที่แท้จริงของการเป็นผู้นำ หากขาดความอ่อนน้อมถ่อมตน และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งภาวะผู้นำลักษณะนี้อาจไม่เหมาะกับบางสถานการณ์ที่วิกฤตที่ต้องการการตัดสินใจอย่างเร่งด่วนและเฉียบขาดค่ะ นั่นแหละค่ะ การก้าวสู่และดำรงอยู่ในภาวะผู้นำระดับสูงสุดจำเป็นต้องมีเป้าหมายชัดเจน มีความอ่อนน้อมถ่อมตน พร้อมเรียนรู้ ปรับตัว วางกลยุทธ์ และลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพราะถ้าหากขาดความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง ย่อมไม่สามารถรักษาความเป็นผู้นำในระดับสูงสุดได้อย่างยั่งยืนค่ะ
สิ่งที่ควรทำที่สุดในระดับที่ 5
สิ่งที่ควรทำที่สุดของผู้นำระดับที่ 5 ผู้นำระดับที่ 5 คือผู้นำในระดับสูงสุด ไม่ใช่เพราะมีอำนาจมากที่สุด แต่เพราะเป็นผู้นำที่คิดถึงคนอื่นและองค์กรเป็นอันดับแรก เป้าหมายไม่ใช่ความสำเร็จของตนเอง แต่คือการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และยืนยาวกว่าตัวผู้นำเอง 1. เปิดโอกาสให้คนอื่นก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ หัวใจสำคัญของผู้นำระดับที่ 5 คือ ไม่ยึดจุดสูงสุดไว้คนเดียว ผู้นำทั่วไปอาจพอใจที่มีผู้ตามจำนวนมาก แต่ผู้นำระดับที่ 5 จะมุ่งสร้างผู้นำคนอื่นขึ้นมา เมื่อผู้นำช่วยพัฒนาผู้นำคนใหม่ องค์กรจะเติบโต แข็งแรง และมีโอกาสมากขึ้น ไม่ใช่น้อยลงอย่างที่หลายคนกังวล นี่คือวงจรการพัฒนาที่ทำให้องค์กรก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง 2. มุมมองของผู้นำ ผู้นำระดับที่ 5 มีมุมมองที่ต่างออกไปอย่างชัดเจน ไม่ต้องการให้คนอื่นพึ่งพาตนเองตลอดเวลา แต่ต้องการให้คนอื่นประสบความสำเร็จได้ แม้ไม่มีตนอยู่ ไม่เน้นแก้จุดอ่อนของคน แต่ค้นหาและพัฒนาจุดแข็ง เพราะจุดแข็งคือพื้นที่ที่คนจะเติบโตได้ที่สุด ไม่ยึดอำนาจไว้กับตำแหน่ง แต่เลือกมอบอำนาจให้ทุกคนได้ใช้ศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ ภาวะผู้นำจึงไม่ใช่การควบคุม แต่คือการปลดล็อกความสามารถของผู้อื่น 3. มองศักยภาพระยะยาว และเป็นพี่เลี้ยงผู้นำ ผู้นำระดับที่ 5 ไม่มองแค่ว่าวันนี้คนนี้ทำอะไรได้ แต่มองว่าในอนาคตเขาสามารถเป็นอะไรได้บ้าง ผู้นำที่เก่งจริงต้องกล้าลงเวลาเป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษา และพัฒนาผู้นำที่มีศักยภาพ เพราะมีเพียงผู้นำระดับที่ 5 เท่านั้น ที่สามารถสร้างผู้นำระดับสูงขึ้นมาได้ และถ้าไม่ทำผู้นำเก่งๆก็อาจจะเลือกเดินจากองค์กรไป 4. สร้างทีมใกล้ชิดและทำหน้าที่เฉพาะของผู้นำระดับที่ 5 เมื่อขึ้นสู่จุดสูงสุด สิ่งที่อันตรายที่สุดคือการหลงตัวเอง ผู้นำระดับที่ 5 จึงต้องมีกลุ่มคนใกล้ชิดที่กล้าพูดความจริง เตือนและคอยถ่วงดุล เพื่อไม่ให้ผู้นำหลงอำนาจหรือคำชื่นชม พร้อมกันนั้น ผู้นำต้องทำหน้าที่ในสิ่งที่ถูก มีแต่ผู้นำระดับนี้เท่านั้นที่ทำได้ เช่น การกำหนดทิศทาง สร้างคุณค่าและเป็นแบบอย่างขององค์กร 5. วางแผนส่งต่อและทิ้งมรดกที่ดี บททดสอบสุดท้ายของผู้นำไม่ใช่ความสำเร็จตอนที่ยังอยู่ในตำแหน่ง แต่คือองค์กรยังประสบความสำเร็จได้หรือไม่หลังจากผู้นำจากไป ผู้นำระดับที่ 5 ต้องกล้าวางแผน รับช่วงต่อและยอมก้าวลงเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การทิ้งสิ่งดีๆไว้ให้คนรุ่นหลัง ไม่ว่าจะเป็นคนระบบหรือคุณค่าที่คงอยู่ยาวนาน ผู้นำระดับที่ 5 ไม่ใช่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่เพราะตำแหน่ง แต่ยิ่งใหญ่เพราะสิ่งที่เขาทำไว้ให้คนอื่น หากวันนี้คุณเริ่มพัฒนาคน มอบอำนาจและคิดถึงอนาคตมากกว่าตนเอง คุณกำลังอยู่บนเส้นทางของภาวะผู้นำระดับที่ 5 แล้ว
กฎทองเรื่องภาวะผู้นำในระดับสูงสุด
กฎทองของภาวะผู้นำในระดับสูงสุด ภาวะผู้นำระดับที่ 5 เป็นระดับสูงสุดของการพัฒนาภาวะผู้นำมิได้เกิดจากอำนาจหน้าที่หรือสถานะทางตำแหน่ง แต่เกิดจากอิทธิพล ความน่าเชื่อถือ และการยอมรับจากผู้ตามอย่างแท้จริง หนึ่งในกฎทองที่สำคัญคือกฎแห่งการเคารพนับถือ ซึ่งกล่าวว่าคนเรามักทำตามผู้นำที่เข้มแข็งกว่าตนเสมอ บุคคลมักเลือกทำตามผู้นำที่มีความเข้มแข็งทั้งด้านคุณธรรม ความสามารถ และวุฒิภาวะมากกว่าตนเอง ในภาวะผู้นำระดับที่ 5 ความเคารพนับถือจะมีความลึกซึ้งและยั่งยืน ผู้ตามยินดีปฏิบัติตามไม่ใช่เพราะคำสั่ง แต่เพราะความศรัทธา กฎทองอีกหนึ่งประการคือ กฎแห่งสัญชาตญาณ ผู้นำประเมินทุกอย่างโดยใช้ภาวะผู้นำ ผู้นำระดับที่ 5 สามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำจากประสบการณ์ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวที่ผ่านมา นอกจากนี้ผู้นำระดับสูงสุดยังได้ให้ความสำคัญกับกฎแห่งจังหวะเวลา เพราะการตัดสินใจที่ถูกต้อง หากทำผิดเวลาอาจไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ กฎแห่งมรดกตกทอด คุณค่าที่ยั่งยืนและยาวนานของผู้นำวัดได้จากการมีผู้มารับช่วงต่อ หัวใจสำคัญของภาวะผู้นำระดับที่ 5 คือการสร้างความยั่งยืน คุณค่าของผู้นำมิได้วัดจากความสำเร็จ เพราะช่วงเวลาที่ดำรงตำแหน่ง แต่วัดจากผู้นำรุ่นต่อไปที่ได้รับการพัฒนาและสามารถสืบทอดงานได้ เป้าหมายของภาวะผู้นำไม่ใช่การสร้างความโดดเด่นให้ตนเอง แต่คือการสร้างคุณค่าที่คงอยู่ได้ แม้ผู้นำจะไม่ได้อยู่ในบทบาทนั้นแล้ว กฎแห่งการเติบโตฉับพลัน ถ้าทำหน้าที่ผู้นำ การเติบโตจะเพิ่มขึ้น ถ้าสร้างผู้นำ การเติบโตจะเพิ่มเป็นทวีคูณ เมื่อผู้นำเป็นเพียงแค่นำคน องค์กรจะเติบโตได้ตามศักยภาพของผู้นำคนนั้น แต่การเติบโตเช่นนี้มีขีดจำกัด ตรงกันข้าม หากผู้นำมุ่งสร้างผู้นำ กล้าให้โอกาส ถ่ายทอดความรู้ และพัฒนาคนรอบตัว การเติบโตจะไม่เพิ่มทีละขั้น แต่จะขยายตัวอย่างรวดเร็วและยั่งยืน ผู้นำที่แท้จริงจึงไม่ใช่คนที่ทำงานเก่งที่สุด แต่คือคนที่ทำให้คนอื่นเก่งขึ้น เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่คือความสำเร็จที่สามารถส่งต่อได้
พลิกบทบาทสู่ผู้นำระดับที่ 5 การสร้างทายาทผ่านประสบการณ์จริง
พลิกบทบาทผู้นำระดับที่ 5 การสร้างทายาทผ่านประสบการณ์จริง บทนิยามใหม่ของความสำเร็จ ในระดับสูงสุดของภาวะผู้นำ ความสำเร็จไม่ได้วัดที่ว่าคุณเก่งแค่ไหน แต่วัดที่ว่าคุณสร้างคนได้เก่งเพียงใด วันนี้เราจะมาเจาะลึกในกลยุทธ์ ผู้นำระดับที่ 5 ซึ่งเปลี่ยนจากการมุ่งเน้นความก้าวหน้าส่วนตัว ไปสู่การปั้นผู้นำรุ่นใหม่ ที่สร้างประสบการณ์ให้ความรู้ กลยุทธ์ที่ 1 การออกแบบสนามลองไฟ ทฤษฎีอาจให้ความรู้ แต่ประสบการณ์ให้ความเชี่ยวชาญ ผู้นำระดับที่ 5 จะเริ่มจากการระบุคุณสมบัติที่จำเป็น เช่น ซื่อสัตย์ วิสัยทัศน์ และการแก้ปัญหา จากนั้นจึงสร้างสถานการณ์ให้พวกเขาได้ทดลอง เมื่อเกิดวิกฤตในองค์กร อย่ารีบลงมือไปแก้ด้วยตนเอง แต่จงส่งผู้นำที่คุณกำลังพัฒนาลงไปรับหน้าที่แทน แล้วใช้การพูดคุยหลังจบงานเพื่อถอดบทเรียนร่วมกัน กลยุทธ์ที่ 2 การใช้จุดเปลี่ยนให้เป็นประโยชน์ ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มักเกิดจาก 3 แรงขับ คือ ความเจ็บปวด การเรียนรู้ และการได้รับการสนับสนุน ในฐานะ mentor คุณต้องไวต่อสถานการณ์ที่ลูกน้องเผชิญ โดยเฉพาะเมื่อเขาพบความสูญเสียหรือความล้มเหลว หน้าที่ของคุณคือการตั้งคำถามที่เหมาะสม เพื่อเปลี่ยนเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเลวร้าย ให้กลายเป็นโอกาสในการพัฒนาภาวะผู้นำที่ล้ำค่า กลยุทธ์ที่ 3 การถ่ายทอดผ่านประสบการณ์ส่วนตน อย่าเก็บความสำเร็จหรือความล้มเหลวไว้เป็นความลับ ประสบการณ์ที่เคยผลักดันคุณให้ก้าวข้ามขีดจำกัด คือบทเรียนที่ดีที่สุดสำหรับคนอื่น ประเภทของประสบการณ์ แบ่งปันทั้งประสบการณ์แบบเปิดโลกใหม่ที่สร้างวินัย หรือประสบการณ์แบบสะเทือนใจที่ช่วยปรับมุมมองชีวิต การเล่าเรื่องไม่ใช่การอวดอ้าง แต่คือการถ่ายทอดความจริง เพื่อแรงบันดาลใจให้คนรุ่นถัดไปได้แสดงศักยภาพออกมาอย่างสูงสุด กลยุทธ์ที่ 4 การเปิดโลกทัศน์สู่ภายนอก ผู้นำระดับที่ 5 มีอำนาจในการเข้าถึงทรัพยากรและองค์กรชั้นนำ จงใช้สิทธินั้นเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้นำรุ่นใหม่ มอบหมายงานให้พวกเขาได้ไปสัมภาษณ์ผู้นำเก่งๆ หรือพาไปศึกษาดูงานในองค์กรที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่าง การได้เห็นโลกภายนอก โลกที่กว้างขึ้น จะทำลายกำแพงความคิด และทำให้เขารู้สึกว่ามีสิ่งที่ยังต้องพัฒนาอีกมากมาย มรดกที่ยั่งยืน เหมือนที่อริสโตเติลเคยเป็นพี่เลี้ยงให้กับอเล็กซานเดอร์มหาราช การสร้างผู้นำเพียงหนึ่งคนสามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่เปลี่ยนแปลงโลกได้ อย่าปล่อยให้โอกาสในการสร้างคนสูญเปล่า เพราะผลกระทบที่คุณสร้างไว้นี้จะยั่งยืนและยาวนานเกินที่คุณจะจินตนาการได้
แนวทางการปฏิบัติตัวให้ดีที่สุดของผู้นำ
แนวทางการปฏิบัติตัวให้ดีที่สุดของผู้นำ ผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ทำให้คนอื่นเก่งขึ้น และสามารถสร้างผู้นำรุ่นต่อไปได้ ประการที่ 1 ความอ่อนน้อมถ่อมตนและยอมรับความรู้จากผู้อื่น ผู้นำระดับสูงสุดไม่คิดว่าตนเองรู้ทุกอย่าง แต่เปิดใจเรียนรู้จากทุกคนทุกสถานการณ์ ประการที่ 2 เรื่องเน้นเรื่องที่ตัวเองถนัด รู้จุดแข็งของตนเอง และใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผู้นำระดับสูงสุดเข้าใจว่าตนเองถนัดเรื่องใด และนำจุดแข็งนั้นมาเพิ่มคุณค่าให้ทีมและองค์กร ประการที่ 3 สร้างกลุ่มคนใกล้ชิดที่ช่วยเตือนและสนับสนุนไม่ให้คุณลืมตัว ผู้นำที่ดีต้องมีคนรอบตัวที่กล้าพูดความจริง คอยหนุนเสริมและไม่ปล่อยให้หลงตัวเอง ประการที่ 4 ทำเฉพาะงานที่สำคัญ ผู้นำระดับสูงสุด โฟกัสงานที่สร้างผลกระทบสูงสุด งานที่ไม่มีใครทำแทนได้ และงานเชิงกลยุทธ์ ประการที่ 5 สร้างสภาพแวดล้อมที่ช่วยพัฒนาภาวะผู้นำ ผู้นำระดับสูงสุดทำให้การพัฒนาตนเองเป็นวัฒนธรรม ไม่ใช่งานเสริม แต่เป็นความรับผิดชอบหลักของผู้นำ ประการที่ 6 สร้างโอกาสขึ้นในระดับสูงสุด สร้างโอกาสให้ผู้นำระดับรองได้เติบโต ผู้นำระดับสูงสุด เปิดพื้นที่ให้คนเก่งได้แสดงศักยภาพ ไม่จำกัดตำแหน่ง ไม่กักตำแหน่ง ไม่ปิดทางความก้าวหน้า ประการที่ 7 สร้างสุดยอดผู้นำ มุ่งพัฒนาผู้นำที่ดีที่สุดในองค์กร ผู้นำระดับสูงสุดทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง ถ่ายทอดประสบการณ์ และปั้นผู้นำรุ่นต่อไปอย่างจริงจัง ประการที่ 8 วางแผนการรับช่วงต่อ วางแผนการสืบทอดตำแหน่งล่วงหน้า ผู้นำที่แท้จริงต้องคิดเผื่อวันที่ตนเองไม่อยู่ เพื่อให้องค์กรเดินหน้าได้อย่างมั่นคง ประการที่ 9 วางแผนมอบสิ่งดีๆ ไว้ให้แก่คนรุ่นหลัง สร้างมรดกทางความคิดและคุณค่า ผู้นำระดับสูงสุดมักถามตนเองเสมอว่า เมื่อเราไม่อยู่แล้ว องค์กรจะดีขึ้นหรือไม่ และลงมือสร้างสิ่งนั้นตั้งแต่วันนี้ ประการที่ 10 ใช้ความสำเร็จด้านภาวะผู้นำเป็นพื้นฐานเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ผู้นำระดับสูงสุดเปลี่ยนชื่อเสียง อำนาจ และความสำเร็จให้กลายเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นและสังคม
ตัวอย่างผู้นำระดับที่ 5 โค้ชจอห์น วูดเดน
คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้โค้ชคนหนึ่งกลายเป็นตำนาน ใช่ถ้วยรางวัลไหม หรือสถิติชัยชนะ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับจอห์น วูดเดนชายผู้ได้รับการยกย่องจากนิตยสาร Sporting News ให้เป็นโค้ชที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลในบรรดากีฬาทุกประเภท ผู้พา UCLA คว้าแชมป์ NCAA ถึง 10 สมัยในช่วง 12 ฤดูกาลสุดท้าย แต่ความยิ่งใหญ่ของเขาไม่ได้หยุดเพียงแค่ในสนามครับ เพราะชีวิตของเขาคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของภาวะผู้นำ 5 ระดับ เราจะไปดูกันว่าเขาไต่ระดับไปสู่จุดสูงสุดได้อย่างไร ระดับที่ 1 ตำแหน่งหรือว่า position นะครับอำนาจจากหน้าที่ ระดับแรกคือตำแหน่ง แม้โค้ชวูดเดนจะใจดี แต่เมื่อจำเป็นเขาจะไม่ลังเลเลยที่จะใช้อำนาจ ครั้งหนึ่งมีทีมซูเปอร์สตาร์ที่ชื่อซิดนีย์วิกผู้เล่นที่เก่งที่สุด แต่มีทัศนคติเห็นแก่ตัว โค้ชวูดเดนได้จับเขาไปนั่งยางสำรองอยู่นานจนซิดนีย์ได้ถามกับโค้ชว่าทำไมถึงไม่ให้เขาลงอ่ะ ทั้งๆที่เขาเก่งที่สุด โค้ชตอบกลับไปอย่างเฉียบคมว่าใช่ เธอเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในทีม แต่ทีมเล่นได้ไม่ดีที่สุดเมื่อเธอลงสนาม นี่คือการใช้อำนาจของโค้ชวูดเดนนะครับ เพื่อรักษาวินัยของทีมเมื่อจำเป็นครับ ระดับที่ 2 การยอมรับ หรือว่าการชนะใจคนนะครับ คนทำตามเพราะอยากทำแต่ตำแหน่งอย่างเดียวไม่พอนะครับ ที่จะสร้างแชมป์โค้ชก้าวสู่ระดับที่ 2 คือการยอมรับด้วยการสร้างความสัมพันธ์ เรื่องที่น่าประทับใจคือในปี 1947 ทีมของเขานะครับได้รับเชิญไปแข่งทัวร์นาเมนต์ระดับชาติ แต่โค้ชปฏิเสธเพราะรายการนี้กีดกันไม่ให้ผู้เล่นผิวดำลงแข่ง เขาเลือกที่จะปกป้องลูกทีมของเขามากกว่าชื่อเสียงนะครับ เขาเชื่อเสมอว่าในฐานะผู้นำถ้าคุณฟังพวกเขา เขาก็จะฟังพวกคุณนะครับ ระดับที่ 3 นะครับ การสร้างผลงานพิสูจน์ด้วยความสำเร็จ เมื่อได้ใจคนผลงานก็จะตามมา ในระดับที่ 3 นะครับ โค้ชวูดเดนเปลี่ยนทีม UCLA จากทีมที่เคยพ่ายแพ้ ให้กลายเป็นทีมที่สร้างสถิติชนะรวด 88 นัดเลยทีเดียว เคล็ดลับของเขาคืออะไร เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้ผมนึกถึงที่สุด คือการซ้อมนะครับ ไม่ใช่การแข่งขัน เขาโฟกัสที่การเตรียมตัว เพราะเขาเชื่อว่าชัยชนะเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ครับ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือการเตรียมตัวนั่นเองครับ ระดับที่ 4 นะครับ การพัฒนาคนสร้างผู้นำรุ่นต่อไป ผู้นำที่แท้จริงนะครับต้องสร้างคนโค้ชวูดเดนนะครับให้ความสำคัญกับการคัดเลือกมากเลยนะครับ โดยดูถึงขนาดที่ว่าผู้เล่นคนนั้นถ้าปฏิบัติต่อแม่อย่างไรนะครับเขาก็จะเชื่อว่าถ้าไม่เคารพแม่ก็จะไม่เคารพโค้ชครับ เขาสร้างเครื่องมือที่เรียกว่าพีระมิดแห่งความสำเร็จนะครับ เพื่อสอนค่านิยมในการใช้ชีวิตเป้าหมายของเขานะครับไม่ได้แค่สร้างนักบาสที่เก่งอย่างเดียวนะครับ แต่คือการช่วยให้ลูกทีมเนี่ยก้าวไปถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองด้วยครับ ระดับที่5นะครับจุดสูงสุดนะครับศรัทธาหรือบารมี คนทำตามเพราะตัวตนของคุณ และสุดท้ายนะครับในระดับที่ 5 นี้นะครับผู้นำที่เป็นตำนานความยิ่งใหญ่ของโค้ชวูดเดนนะครับไม่ได้วัดที่เหรียญรางวัล แต่วัดที่นิสัยใจคอครับ เขาใช้ชีวิตตามคำสอนที่พ่อแม่นะครับได้ให้ไว้ในการ์ดใบเล็กๆของเขาตั้งแต่ปี 1922 เช่นคำว่าซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับและทำทุกวันให้เป็นผลงานชิ้นเอก แม้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของวงการบาสเกตบอลครับก็ยังถูกตั้งชื่อเลยนะครับว่ารางวัลจอห์นอาร์วูดเดนนะครับนี่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขาคือผู้นำระดับสูงสุดอย่างแท้จริงครับ จอห์นวูดเดนนะครับก็ได้สอนให้เราเห็นว่าการเป็นผู้นำเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นที่ชัยชนะครับ แต่เริ่มที่การชนะใจตัวเองและการเห็นใจผู้อื่น และคุณล่ะครับ วันนี้คุณกำลังบริหารงานด้วยภาวะผู้นำแบบไหน ลองนำแนวคิดของโค้ชวูดเดนไปปรับใช้ดูนะครับ ความสำเร็จถือเป็นความสงบ ซึ่งเป็นผลโดยตรงมาจากความพึงพอใจของตนเองนะครับ ที่รู้ว่าคุณทำได้ดีที่สุดแล้ว จอร์จวูดเดนได้กล่าวไว้